สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินเปล่ามานำเสนอใหม่นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านอุโมงค์นะครับ เป็นเขตติดต่อ กับอำเภอสารภีนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เข้าไปดูข้างในนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่รวม 162 ตารางวานะครับ เป็นที่ดินเปล่านะครับ มีรั้วรอบขอบชิดเพื่อนบ้านเยอะครับ ทางเข้าก็จะแคบๆหน่อยนะครับ แต่เป็นทางตัน ข้างในนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ประมาณ 3 หลังคาเรือนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วทางเข้านะครับ เพิ่งทำเสร็จครับ ประตูรั้ว หน้ากว้างประมาณ 20 เกือบ 30 เมตรครับ ครับด้านหลังก็ลึกเข้าไปครับ เพื่อนบ้านมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่1,300,000 บาทนะครับ พร้อมโอน สนใจยังไงก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เบอร์ของผม 0903210757 นะครับ แจ็คนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ยังไงก็เข้ามาเที่ยวได้นะครับ ครับแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ